สวัสดีครับ พบกันกับช่องเกษตรยุคใหม่ channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพาะเมล็ดผักกรีนโอ๊คกันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาสอนการเพาะ การเพาะเมล็ดผักกรีนครอสและกรีนโอ๊คของเราตั้งแต่ขั้นตอนแรก จนถึงการเอาเมล็ดลงแผ่นฟองน้ำ เดี๋ยวเรามาติดตามกันชมเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมในวันนี้ก็จะมีแผ่นฟองน้ำนะครับ ไว้สำหรับเอาเมล็ดลงลงเข้าไปในหลุมเพื่อเพาะต้นกรีนคอสแล้วก็ถาดพลาสติกครับหนึ่งถาดพร้อมน้ำ และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นเมล็ดผักกรีนโอ๊กนะครับหนึ่งซองหนึ่งร้อยเมล็ดนำฟองน้ำนะครับ แผ่นฟองน้ำที่เราได้ซื้อมานำมานวดกับน้ำที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ การนวดเป็นการนวดแผ่นฟองน้ำเป็นการไล่อากาศที่อยู่ในแผ่นฟองน้ำออกไปครับ แล้วก็น้ำจะได้ซึมเข้าไปในแผ่นฟองน้ำ ฟองน้ำก็จะมีความชื้น ซึ่งความชื้นนี้ ก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์ผักของเราเจริญเติบโตครับนวดให้ทั่วนะครับก็นวดให้จนประมาณว่าฟองน้ำเรามันอุ้มน้ำได้เยอะละ ถึงจะเอาออกครับโอเค อีกสักหน่อยครับ น่าจะดูดซึมน้ำไปได้เยอะแล้วล่ะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แผ่นฟองน้ำของเรา ตอนนี้ก็นำแผ่นฟองน้ำมาวางไว้ในถาดที่เราเตรียมเอาไว้อีกถาดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาเมล็ดผักกรีนโอ๊กลงปลูกในหลุม อุปกรณ์ที่เราจะใช้เพิ่มเติมก็จะมีถ้วยเปล่านะครับ เป็นถ้วยพลาสติก อันนี้ก็เป็นถ้วยมาจาก ซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่จากเซเว่นนะครับ แล้วก็นำเมล็ดผักกรีนโอ๊ค ของเรา เอาเทลงถ้วย เพื่อความสะดวกในการนำเมล็ดลง ไปเพาะในฟองน้ำครับ แล้วก็ ไม้เสียบลูกชิ้น หนึ่งอัน แล้วก็ส้อมพลาสติกหนึ่งอันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เพาะไปเรื่อยๆครับ เอาเมล็ดลงเพาะไปเรื่อยๆ จนกว่า จะบรรจุครบ เก้าสิบหก หลุมนะครับ เพราะว่าแผ่นฟองน้ำหนึ่งแผ่นมันจะมี เก้าสิบหก หลุมครับ หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งหลุมนะครับ หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งหลุม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเพาะเมล็ด ผักกรีนโอ๊คลงบนแผ่นฟองน้ำของเรา ตอนนี้เราก็จะมารีเช็คดูว่า แต่ละหลุม ที่เราได้หยอดเมล็ดลงไป เราได้หยอดครบทุกหลุมไหม แล้วก็ เมล็ดผักอยู่ลึกเกินไปไหม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำถาด ถาดของเราไปเก็บไว้ในที่มืด สักสองวันนะครับ แล้วก็ ก็จะมาดู ว่า เมล็ดผักของเราจะงอกสัก กี่ต้นกันครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา รับชม ในช่องของเรา เราหวังเอาไว้ว่าทางช่องของเราจะมอบความรู้ไม่มากก็น้อยให้กับท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องเกษตร channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ